อันนั้นเอาไว้ก็ได้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาทของพระผู้มีพระภาค ขอโอกาส วันนี้ก็ขอเจริญพร พวกเรานะทุกคนที่มาร่วมกัน สร้างสิ่งที่เป็นกุศลนะในวันนี้ วันนี้เป็นวันพระแปดค่ำเนาะหัวข้อธรรมในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ธรรมชาติสามอย่างนะแล้วก็คติห้า คติก็คือทางไปของสัตว์นะ มีห้าทางแล้วก็ เหตุให้เข้าถึง อบายทุคติวินิบาตนรกแล้วก็เหตุให้เข้าถึงความเป็นมนุษย์แล้วก็เทวดานะ แล้วก็ในเรื่องของอริยสัจสี่โดยละเอียดนะตามลำดับ แล้วก็ขั้นตอนการบรรลุ อริยสัจสี่ที่พระผู้มีพระภาคของเราได้ตรัสไว้นะ นะในเรื่องแรกนะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องของ อ่าว่าทำไมจึงต้องมีพระพุทธเจ้านะ ถามว่าถ้ามีคนถามว่าทำไมต้องมีพระพุทธเจ้าในฐานะที่พวกเราเป็น เป็นชาวพุทธกันในเรื่องนี้เราก็ ต้องต้องทราบไว้นะว่า ทำไมต้องมีพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์มาแก้ปัญหาสามธรรมชาติในพระสูตรบอกว่า หากธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้ ไม่พึงมีอยู่ในโลก แล้วไซ ตถาคต ก็ไม่ต้องบังเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ธรรมและวินัยอันตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ธรรมชาติสามอย่างนั้นอย่างไรเล่า ธรรมชาติสามอย่างคือ ชาติ ชรา มรณะ เพราะเหตุที่ธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้แลมีอยู่ในโลก ตถาคตจึงบังเกิดขึ้นในโลกตรัสรู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ธรรมและวินัยอันตถาคตประกาศแล้ว จึงต้อง รุ่งเรืองไปในโลกนะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเนี่ยพระองค์มาแก้ปัญหา เกิดแก่ตายสามธรรมชาตินี้นะ หากบุคคลไม่ละธรรมชาติสามอย่างนะ ก็ไม่อาจที่จะละ ชาติชรามรณะได้เหมือนกัน การที่จะละชาติชรามรณะได้เนี่ยนะ ก็ต้องละสามธรรมชาติ สามธรรมชาตินั้นเป็นอย่างไรเล่า หากบุคคลไม่ละสามธรรมชาตินี้แล้วก็ไม่อาจที่จะละชาติชรามรณะได้ สามธรรมชาตินั้นคือ ราคะ โทสะ และโมหะ หากไม่ละสามธรรมชาตินี้ก็ไม่อาจที่จะละ ชาติชรามรณะได้ ดังนั้นการที่จะละชาติชรามรณะก็ต้องมาละราคะโทสะโมหะ ในพระสูตรพระองค์ก็ตรัสต่อไปอีกว่า หาก บุคคลไม่ละสามธรรมชาติ ก็ไม่อาจละราคะโทสะโมหะได้เช่นกัน สามธรรมชาตินั้นเป็นอย่างไรเล่าสามธรรมชาตินั้นก็คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาแล้วก็ศีลพัตตปรามาส นะ หากบุคคลไม่ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาส ก็ไม่อาจที่จะละราคะโทสะโมหะ เมื่อบุคคลไม่อาจละราคะโทสะโมหะแล้วก็ไม่อาจที่จะละชาติชรามรณะได้นะ ตามลำดับนะตามลำดับ ทีนี้พระองค์ก็ตรัสต่อไปอีกว่า บุคคลยังละธรรมสามประการนี้ไม่ได้นะ ก็ไม่อาจที่จะละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้เหมือนกัน ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ การมนสิการโดยไม่แยบคาย การเดินทางผิดแล้วก็ความหดหู่แห่งจิต หากบุคคลไม่ละ สามธรรมชาติคือการไม่มนสิการโดยไม่แยบคาย การเดินทางผิดความหดหู่แห่งจิตก็ไม่อาจละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสได้เหมือนกันนะ ดังนั้นโยมต้องมนสิการให้แยบคายนะแล้วก็ จะต้องไม่เดินทางผิด ในหัวข้อเรื่องของทางสองสายที่ไม่ควรเดินนะพระตถาคตตรัสไว้ บอกว่าทางสองสายที่ไม่ควรเดินก็คือ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เนี่ยย่อมไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองทางคือ ความมีและ อ่า ไม่มีถูกไหม นะแต่อริยสาวกในธรรมวินัยเนี่ยจะมีความเห็นว่า เพราะอะไรมีอะไรจึงมี นะ อัตตามีก็ไม่ใช่นะอัตตาไม่มีก็ไม่ใช่แต่อัตตานี้เป็นอนัตตาก็คือเกิดมาแต่เหตุแล้วก็ดับเพราะเหตุดับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งตัดไว้ในยะหนึ่งบอกว่าทางสองสายไม่ควรเดินก็คืออะไร การประกอบตนให้พัวพันอยู่ใน กามสุขนะกามสุขัลลิกานุโยคอันเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นของพระอริยะ ก็คือการหาความสุขจากตาหูจมูก ลิ้นกาย อันเป็นของชาวบ้านนะนะ นะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่เป็นที่พอใจ นะที่ชาวเมืองเขาปรารถนากัน นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือ อัตตกิลมัฏฐานุโยคนะก็คือการที่ ประกอบตนให้ลำบากนะ ทางสองสายนี้ก็ไม่ควรเดินเหมือนกันนะ แล้วก็ ความหดหู่แห่งจิตนะ ดังนั้นหากบุคคลไม่ละการไม่ มนสิการโดยแยบคาย ไม่ละการเดินทางผิดไม่ละความหดหู่แห่งจิตก็ไม่อาจละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาสได้ บุคคลไม่อาจละสักกาย ทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสได้แล้วก็ไม่อาจที่จะละราคะโทสะโมหะได้ เมื่อไม่อาจละราคะโทสะโมหะได้ก็ไม่อาจที่จะละชาติชราและมรณะได้เช่นกัน นะ ทีนี้พระองค์ก็ตรัสต่อไปอีกว่าบุคคลยังละธรรมสามประการนี้ไม่ได้ ก็ไม่อาจที่จะ ละการมนสิการโดยไม่แยบคายการเดินทางผิดและความหดหู่แห่งจิตได้ ธรรมชาติสามอย่างนั้นคืออะไรเล่าคือ ความหลงลืมสติ ความไม่มีสัมปชัญญะ ความฟุ้งซ่านแห่งจิต นะเมื่อบุคคลไม่ละความหลงลืมสติไม่ละความไม่มีสัมปชัญญะไม่ละความฟุ้งซ่านแห่งจิตแล้วก็ไม่อาจที่จะละการไม่มนสิการโดยแยบคายได้ไม่อาจที่จะละการเดินทางผิดได้ไม่อาจที่จะละความหดหู่แห่งจิตได้ เมื่อบุคคลไม่ละการไม่มนสิการโดยแยบคายไม่ละการเดินทางผิดไม่ละความหดหู่แห่งจิตก็ไม่อาจละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้ ถ้าละถ้าไม่ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ก็ไม่อาจที่จะละราคะโทสะโมหะได้ ถ้าไม่ละราคะโทสะโมหะก็ไม่อาจที่จะละ ชาติชรามรณะได้นะลงไปตามลำดับ ดังนั้นโยมต้องละความเป็นผู้มีสติหลงลืมต้องฝึกเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะไว้แล้วก็ ละความฟุ้งซ่านแห่งจิตนะ เวลาที่ ฟุ้งไปใน อารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะที่ ที่น่าปรารถนาเนี่ยอันนี้ต้องข่มไว้นะ ต้องข่มด้วยการ วิตกไปในกุศลวิตกนะ อ่านี่ก็คือการละความฟุ้งซ่านแห่งจิต บุคคลยังละธรรมสามประการนี้ไม่ได้ก็ไม่อาจที่จะละความหลงลืมสติ ความไม่มีสัมปชัญญะและความฟุ้งซ่านแห่งจิตได้ ธรรมสามประการอะไรบ้างคือความเป็นผู้ไม่ต้องการที่จะเห็นพระอริยะนะ ไม่ต้องการที่จะเห็นพระอริยะนะสองความเป็นผู้ไม่ต้องการที่จะฟังธรรมของพระอริยะ สามความเป็นผู้มีจิตคิดแข่งดีนะ ความเป็นผู้มีจิตคิดแข่งดีแล้วก็การไม่ใคร่ที่จะฟังธรรมของพระอริยะการไม่ใคร่ที่จะเห็นพระอริยะนะเป็นเหตุให้ละความฟุ้งซ่านแห่งจิตไม่ได้เป็นเหตุให้ไม่มีสติสัมปชัญญะนะ ทีนี้ทำยังไงจึงจะละความไม่ต้องการที่จะเห็นพระอริยะการไม่ฟังธรรมของพระอริยะ จึงจะละการมีจิตคิดแข่งดีได้พระองค์ก็บอกว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลยังละธรรมสามประการนี้แลไม่ได้ก็ไม่อาจที่จะละความหลงลืมสติความไม่มีสัมปชัญญะและความฟุ้งซ่านแห่งจิตได้ บุคคลละธรรมสามประการนี้ไม่ได้ก็ไม่อาจที่จะ เป็นผู้ไม่ต้องการที่จะเห็นพระอริยะ ความเป็นผู้ไม่ต้องการที่จะฟังธรรมของพระอริยะและความเป็นผู้มีจิตคิดแข่งดีได้ ธรรมสามประการคืออะไรบ้าง คือความฟุ้งซ่านความไม่สำรวมความเป็นผู้ทุศีล ความฟุ้งซ่านความไม่สำรวมความเป็นผู้ทุศีลนะ ก็เกิดมาจากความไม่มีศรัทธาความเป็นผู้มีใจไม่เอื้อเฟื้อความเป็นผู้เกียจคร้าน นะความเป็นผู้ไม่มีศรัทธาความเป็นผู้มีใจไม่เอื้อเฟื้อความเป็นผู้เกียจคร้าน ก็นะ หากบุคคลยังละไม่ได้นะก็ไม่อาจที่จะละความฟุ้งซ่านความไม่สำรวมความทุศีลได้นะ ดังนั้น ต้องเป็นผู้มีศรัทธานะต้องเป็นผู้มีศรัทธาไม่เกียจคร้านมีใจเอื้อเฟื้อ ในข้อที่ต่อไปนะพระองค์บอกว่า บุคคลยังละธรรมสามประการไม่ได้ก็ไม่อาจที่จะละความไม่มีศรัทธาได้ นะ ไม่อาจที่จะละความเป็นผู้มีใจไม่เอื้อเฟื้อและความเกียจคร้านได้ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ นะความไม่เอื้อเฟื้อความเป็นผู้ว่ายากความเป็นผู้มีบาปมิตรเห็นไหม ถ้าเกิดว่ามีการคบมิตรเลว ปุ๊บนะก็จะเป็นเหตุให้มีไม่มี ความเอื้อเฟื้อแล้วก็เป็นเหตุให้เป็นผู้ว่ายากเห็นไหม นะ ทีนี้ ความไม่เอื้อเฟื้อความเป็นผู้ว่ายากความเป็นผู้มีบาปมิตรก็เกิดมาจากความไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ แล้วก็ เป็นผู้ประมาทนะ ไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะประมาท ก็จะเป็นเหตุให้เกิดความไม่เอื้อเฟื้อว่ายาก แล้วก็เป็นเหตุให้มีการคบบาปมิตร จากนั้นความไม่มีศรัทธาก็เกิดขึ้นความไม่เอื้อเฟื้อก็เกิดขึ้นความเกียจคร้านก็เกิดขึ้นนะ ความเกียจคร้านในที่นี้ก็คือ ตัดไว้ในการละอกุศลแล้วก็การเจริญกุศลนะ ทีนี้ ความไม่มีศรัทธาความเป็นผู้ไม่มีใจเอื้อเฟื้อก็เป็นเหตุให้เกิดความฟุ้งซ่านเกิดความไม่สำรวมแล้วก็ทุศีล ความฟุ้งซ่านความไม่สำรวมความทุศีลก็เป็นเหตุให้ไม่ต้องการที่จะเห็นพระอริยะ ใช่ไหม อ่า โยมสังเกตเห็นไหมเวลา เวลาคนอยู่ในวงเหล่าเห็นไหมเวลาเพิ่นเปิดธรรมะขึ้นเปิดธรรมะให้ยังกินเหล้าอยู่เพิ่นว่านะ บอกธรรมะจังได๋เดี๋ยวนี้กินเหล้าอยู่ไหม เพราะเพราะอะไรเนี่ยเป็นเหตุเพราะ อ่าเพราะมีความฟุ้งซ่านใช่ไหมแล้วก็ไม่สำรวมแล้วก็เป็นผู้ทุศีล นะบ่อยากฟังหัวธรรมเลยนะบ่ธรรมะขึ้นบ่อยากฟังธรรม ก็จะเป็นเหตุให้ อ่า ความ ไม่ต้องการเห็นพระอริยะไม่ต้องการฟังธรรมของพระอริยะแล้วก็เป็นผู้มีจิตคิดแข่งดีเนี่ยเกิดขึ้นนะ ต่อมาก็ก่อให้เกิดความหลงลืมสติไม่มีสัมปชัญญะแล้วก็จิตก็ฟุ้งซ่านไป พอจิตฟุ้งซ่านแล้วจากนั้นก็เกิดการมนสิการโดยไม่แยบคาย แล้วก็มีการเดินทางผิดนะ แล้วก็หดหู่แห่งจิต จากนั้นสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสก็เกิดขึ้น ราคะโทสะโมหะก็เกิดขึ้น ชาติชรามรณะ นะก็เกิดขึ้นในความเห็นของโยมนะ ดังนั้น การที่จะละ ชาติชรามรณะได้ จะต้องละราคะโทสะโมหะให้ได้ แล้วการที่จะละราคะโทสะโมหะได้โยมก็ต้องละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสให้ได้นะ แต่การที่จะโยมที่จะละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันคือนิวรณ์ห้านั่นเอง นิวรณ์ห้านะ แล้วก็ นิวรณ์ห้าเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสขึ้นมา จากนั้นก็ก่อให้เกิดราคะโทสะโมหะ แล้วก็เกิดชาติชรามรณะตามมานะ ดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์มาแก้ปัญหาสามธรรมชาตินี้ ก็คือ ชาติชรามรณะสามธรรมชาตินี้นะ ถ้ามีใครถามเรา เราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราต้องตอบได้นะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย มาแก้ปัญหาอย่าง นะเราก็จะตอบเพิ่นว่าพระองค์มาแก้ปัญหาเกิดแก่ตาย ขั้นศิลาเกิดแก่ตายได้ต้องละราคะโทสะโมหะให้ได้นะ จะละราคะโทสะโมหะได้ก็ต้องละ ความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตนเองให้ได้ก่อน นะ แล้วก็ละความ ลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ได้ก่อนนะแล้วก็ละ วิ ศีลปตปรามาสให้ได้เสียก่อน โยมจะละความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยโยมจะทำไง โยมจะต้องทำไงจึงจะละวิจิกิจฉาได้ โยมจะต้องละอะไรกัน ทราบไหม อ่าไหนวิจิกิจฉาเนี่ยคือนิวรณ์ห้า นะโยมจะละ วิจิกิจฉาได้เนี่ยโยมต้องต้องทำยังไงนะ นัยยะ หนึ่งก็คือการที่โยมจะละวิจิกิจฉานะลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ก็คือการที่โยมมาศึกษาคำของพระองค์ ศึกษาคำของพระผู้มีพระภาคนะ ว่าพระองค์บัญญัติอะไรบ้างบัญญัติ ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราก็มาศึกษากันจากนั้นก็มาเห็นในตนนะ โยมก็จะได้หมดความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ พอหมดความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ อพอหมด สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสแล้วนะก็จะเป็นเหตุให้ละราคะโทสะโมหะได้ เพราะว่าโยมจะมีความเข้าใจว่ามันไม่ได้มีอะไรเป็นเรา โยมก็เลยจะละราคะได้ ก็จะเป็นเหตุให้ละโทสะได้เป็นเหตุให้ละโมหะได้นะนี่คือ ธรรมชาติสามอย่าง นะธรรมชาติสามอย่างที่เป็นเหตุให้พระพุทธเจ้า บังเกิดขึ้นในโลกนะ ก็คือชาติชรามรณะ ทีนี้ พระพุทธเจ้ามาแก้ปัญหาเกิดแก่ตายสามอย่างนี้แล้วเนี่ยถามว่าตายแล้วเนี่ยไปเกิดที่ไหนบ้าง นะตายแล้วไปเกิดไสแน่ นะ ตายแล้วเนี่ยมีมีมีทางไปเนี่ยกี่ทางนะ พระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าคตินะคติก็คือทางไป ทางไปของสัตว์เนี่ยมีห้าทางโยมจะทำดีทำเลวขนาดไหนก็ตาม นะตายแล้วจะไปเกิดไม่พ้นนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์และเทวดานี่คือคติห้า